โครงการออกแบบการสื่อความหมาย เรื่อง สมุนไพรใกล้ตัว ขั้นตอนการจัดกิจกรรม ขั้นที่ 1 สร้างกลุ่ม Facebook ซึ่งใช้ชื่อว่า การเรียนการสอนออนไลน์เรื่องสมุนไพรใกล้ตัว ขั้นที่ 2 ประชาสัมพันธ์กลุ่ม โดยเผยแพร่ลิงก์กลุ่มบนโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ เช่น Facebook และ Twitter ขั้นที่ 3 แจ้งให้ผู้เรียนทราบถึงวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอนในครั้งนี้ ซึ่งก็คือ 1. เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรไทย 2. เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ของตนกับผู้เข้าร่วมโครงการท่านอื่น ขั้นที่ 4 ให้ผู้เรียนและผู้จัดกิจกรรมได้ทำความรู้จักกัน ด้วยการให้แต่ละคนแนะนำตนเอง ขั้นที่ 5 เริ่มเข้าสู่กิจกรรมตามแผนการสอนคือ ให้ผู้เรียนศึกษาเนื้อหาความรู้เรื่อง สมุนไพรรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ จากเอกสารประกอบการเรียน จากเว็บไซต์ที่กำหนด และจากวีดิทัศน์เรื่องสมุนไพรแก้อาการท้องอืด ตัวอย่างวีดิทัศน์ความรู้
จะเลือกสมุนไพรไทยตัวไหนแก้ท้องอืด วันนี้อาจารย์นิเวศ จากกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจะมาแนะนำค่ะ
ก่อนที่เราจะพูดถึงสมุนไพรแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ จะขอพูดถึงอาการท้องอืดท้องเฟ้อก่อนนะครับ ซึ่งอาการนี้เนี่ยเกิดจากการย่อยอาหารที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่าเราไปกินอาหารที่มันย่อยยากนะครับ มีไขมันสูงหรือว่าอาหารสุกๆดิบๆนะครับ อีกทั้งเนี่ยภาวะความเครียดเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการท้องอืดได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสมุนไพรตัวแรกนะครับ ที่ผมจะขอแนะนำคือกระเพรานะครับ เราก็จะใช้ส่วนใบที่มีสีเขียวสดนะครับ ใบอ่อนๆเราจะไม่ใช้นะครับ แล้วก็ใบแก่จัดเราจะไม่ใช้นะครับ เอากระเพรามาประมาณ1กำมือนะครับ แล้วก็ต้มกับน้ำประมาณ2แก้วนะครับ เคี่ยวให้เดือดประมาณสัก10นาทีนะครับ แล้วเราก็ดื่มน้ำกระเพรานั้นนะครับ
แล้วให้ผู้เรียนพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ในการใช้สมุนไพร และนี่คือตัวอย่างของการพูดคุยของผู้เรียน ขั้นที่ 6 ให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้รับมาสร้างเป็นผลงานของผู้เรียน ที่อาจนำเสนอในรูปแบบของ Mind Mapping Prezi หรือ Infographic ตามความถนัดของผู้เรียน แล้วโพสต์ส่งเป็นไฟล์รูป ซึ่งในขั้นตอนนี้อาจใช้เวลา 1-2 วัน และนี่คือตัวอย่างผลงานของผู้เรียน ขั้นตอนที่ 7 ผู้จัดกิจกรรมทำการกำหนดสถานการณ์จำลองให้ผู้เรียนรับชม ตัวอย่างสถานการณ์จำลอง
อ่ะพูดหน่อยพูดหน่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ โอเค พูดหน่อยค่ะพูดหน่อยค่ะ ดีใจไหมคะ ดีใจตลกอ่ะ ท้องอืด ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะ
เมื่อรับชมแล้วให้ผู้เรียนพิจารณาแก้ปัญหาด้วยการใช้สมุนไพร โดยการถ่ายภาพสมุนไพรใกล้ตัวตอบกลับพร้อมอธิบายวิธีการใช้สมุนไพรนั้นๆ ในขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลา 2 วันเช่นกัน และนี่คือตัวอย่างผลงานของผู้เรียน ขั้นที่ 8 เมื่อดำเนินการสำเร็จครบทุกขั้นตอนแล้ว จึงให้ผู้เรียนทำแบบประเมินความพึงพอใจต่อกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่อง สมุนไพรใกล้ตัว ตัวอย่างแบบประเมิน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องสมุนไพรใกล้ตัวแล้วค่ะ